สวัสดีครับพวกเราทีมกะปิ
เย้
วันนี้พวกเราจะมานำเสนองานโปรเจกต์เกม
เสียงดัง
Progress 1 ครับ ไปชมกันเลย
ไปเลย
เย้
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับเปิ้ลแทบซ่าแอน
จ่าเทพเกียงค่ะ
วันนี้นะครับวันนี้ เราจะมา cast เกมนะครับซึ่งเกมมีชื่อว่า
The Farmer Barn
ยุ้งฉางแสนรักนะครับผม
แสนรัก
ก็จะเป็นเมนูอย่างนี้ เราก็กดเข้าไปที่เริ่มเกมดู
ก็จะมีคำบรรยาย ขึ้นมาบอกว่าสวัสดีด้านหลังทุกคนมารู้จักขั้นตอนการทำนาขั้นตอนแรกกันเลยก็คือการไถนานั่นเอง
ไถนา ครับผม
เริ่มแรกให้ลากเจ้าทุยมาที่แปลงนาเพื่อไถนา
เล่นดูครับ อุ้ย
ไถอย่างบรรจงนะคะ
ไถอย่างบรรจงนะอ้าวไม่ขึ้นมาได้ไง
ค่อยๆไถ
ค่อยๆไถย่าเอา
โอเค
โอเค
ก็จบเกมของเราแค่นี้ค่ะ
ครับ โอเค
ค่ะต่อไปจะเป็นส่วนของการทำรูปภาพในเกมของเรานะคะ อันนี้เป็นหน้าแรกของเกมเราค่ะ แล้วก็ อันนี้เป็นหน้าวิธีการเล่นค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นหน้าเกมของเรานะคะ พอเล่นเสร็จก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมาค่ะ
ต่อไปนะครับเราจะมาทำให้ตัวละครของเรามีการเคลื่อนไหวกันครับ แล้วก็มาดู ตรง source code ของเจ้าทุย ตรงนี้นะครับ นี่ทำการเตรียมไว้ ประมาณ9รูปคือวิธีการเนี่ยเราต้องสร้างปีกา เข้ามาปิดทั้งหัวและท้ายนะครับ ปีกาที่ปิดท้ายเนี่ยเราจะใส่โค้ด ดังนี้นะครับคือ อันแรกเนี่ยเราจะตั้งชื่อให้มันคือ name ตรงนี้เนี่ยจะเป็น เราจะตั้งให้เป็น buff นะครับ buff ต่อไปก็จะเป็น fps ก็คือ frame per second นะครับ อันนี้เป็นความเร็วนะครับ เราจะตั้งให้เป็น 5 เฟรมต่อวินาที ต่อไปก็จะเป็น L เท่ากับ play คืออันนี้เนี่ยเราจะเป็นคำสั่ง วนลูปนะครับ ให้มันเล่นซ้ำกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีแค่นี้ครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของโค้ดของเกมของเรานะคะ
ครับ
ค่ะมาดูเลยค่ะ ค่ะบรรทัดแรกนะคะก็จะเป็นinclude arsa framework เข้ามานะคะ แล้วก็เป็นการประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า score ชนิดจำนวนเฟรมนะคะ
ก็ใช่
ก็คือเป็นการเก็บคะแนนของเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะมาดูในส่วนของ void init นะคะ ก็คือการโหลดภาพและเสียงเข้ามาในเกมของเราค่ะ ก็จะมีพวก
ใช่แล้ว
game start เสียงแท็กอะไรพวกนี้นะคะ
อืม มีฟอนต์ด้วยนะ
มีฟอนต์ด้วยนะคะ ก็คืออันนี้
ครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็น void update ค่ะ void update นี้ก็จะเป็นในส่วนของคำสั่งเกมต่างๆนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะมาดูอันแรกค่ะ เป็นส่วนของคำสั่งปุ่มนะคะ ก็ตอนแรกนะคะเราก็ต้องรับค่า
การทัช
ตำแหน่ง
ที่เราทัชใช่แล้ว
การทัชนะคะ ไว้ในค่า
X แล้วก็
x และ y นะคะ
Y นะ
ก็คืออันแรกเป็นปุ่ม start นะคะ
ครับ
เมื่อเรา ทัชโดนปุ่ม start นะ ปุ่มเกม start นะคะ ก็จะให้ทำการโหลดภาพที่ชื่อว่า p01 ขึ้นมานะคะ
ใช่แล้วครับ
นั่นก็คือหน้าแรกของเกม
ใช่ครับ
ต่อไปนะคะก็เป็นปุ่ม next ก็จะโหลด
Next
p02 ปุ่ม next 2 ปุ่ม back menu ปุ่ม reset ปุ่ม back 3 ปุ่มเมนู แล้วก็ปุ่ม exit ก็คือออกจากเกมนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของเจ้าทุยของเราค่ะ เป็นส่วนของตัวที่
ครับ
วิ่งไปไถนานั่นเอง
อืม
ค่ะ ก็จะเป็นการรับค่านะคะ ก็คือรับค่า layer ที่ชื่อว่า buff นะคะว่าอยู่ตรงไหน
ครับ
แล้วก็มาเช็คค่ะว่ามี layer นี้อยู่หรือเปล่า ถ้ามีนะคะก็จะทำในวงเล็บนี้ทั้งหมดนะคะ
ใช่ครับคำสั่งนี้
แล้วก็จะรับค่า
X กับ Y คือเป็น จุดที่ทัชนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็มากำหนดค่า speed นะคะ ก็คือ 100 คูณกับตำแหน่งค่านั้น
ครับ
ตำแหน่งปัจจุบัน แล้วก็ delta time ก็คือเวลาที่เปลี่ยนแปลงของแต่ละเครื่องนั่นเองค่ะ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้
เป็นการเก็บค่า ฟันแล้วก็จุดที่ทัช x กับ y ไว้ที่ GPS ครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นการกำหนดการชนขอบนะคะ ก็คือถ้าไปทางซ้ายนะคะ เราก็จะให้มันกลับมาทางขวา ก็คือ x บวกแล้วก็ speed นะคะ
Speed ครับ
ก็คือไม่ให้มันหลุดขอบหน้าจอของเราไปนั่นเองค่ะ
หลุดออก ใช่แล้วครับ
อันนี้ก็จะเป็นการชนล่างนะคะ ก็คือให้มันขึ้นมาข้างบน
ครับ
การชนขวาก็ให้มันกลับมาทางซ้ายนะคะ อันนี้ก็เป็นการชนบนนะคะ ก็คือ ให้มันลงมาข้างล่างเองค่ะ
ครับต่อไปจะเป็นโค้ดที่ทัชเจ้าทุยของเรานะครับโดยการ นี่นะครับทัชให้ไปซ้ายก็จะ รับค่าเข้ามาแล้วก็ ถ้าไปซ้ายนะครับก็จะทำให้เจ้าทุยไปทางซ้าย ครับ ถ้าไปขวาก็นี่ครับโค้ดตามนี้เลยให้ไปบน is touch ครับให้ไปล่างต่อไปจะเป็นกำหนดเงื่อนไขการให้คะแนนนะครับ
ค่ะ
โดยจะเป็นการกำหนดว่าถ้า เจ้าทุยของเรานั้นไปชนกับ layer ที่เป็นเนี่ยครับ
ที่ชื่อว่า C
ใช่ ซึ่งตัวนี้จะเป็นการ กำหนดว่าเราจะให้เจ้าทุยของเราเนี่ยเดินแบบไถไปตาม
ไถนาไปทีละแถว
แถว ใช่ทีละแถวก่อน
ห้ามถอยห้ามไถข้ามแถวนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ โดยเนี่ยกำหนดว่าถ้าสกอร์ยังไม่ถึง 7 อ่ะ คือแถวแรกมันจะมี 7 ถ้ายังไม่ถึง 7 ก็ยังไม่สามารถที่จะไปไถแถวอื่นได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับเนี่ย
ก็คือต้องถ่ายแถวแรกให้เสร็จก่อนค่อยไปถ่ายแถวที่สอง
ใช่แล้วครับ ซึ่งตอนไถอ่ะก็จะมีเสียงแคลกขึ้นมาด้วยเนี่ยครับ เรียกเสียงเพลเสียงแคลกขึ้นมา
อ่าค่ะ
แล้วก็กำหนดเซตให้ตัว layer C นั่นคือพื้นอ่ะ ให้มันเป็นฟอร์
ให้เกิดเป็นการ
ผุดแบบ
มีการถ่ายขึ้นมา
ใช่ไถขึ้นมาประมาณนั้นครับ
อ่า
ก็นี่ก็เป็นคำสั่งต่อไปแถวที่ 2 แถวที่ 3 ขึ้นมา แล้วสุดท้ายถ้าเราไถครบก็คือได้ 21 คะแนนก็จะโชว์หน้า P03 หรือว่าหน้าที่เป็น บอกว่าคุณอะเรียบร้อยแล้วถ่ายเรียบร้อยแล้ว
ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ ต่อไปจะเป็น void HUD นะครับ เป็น ตัวฟังก์ชันที่แสดงผลหน้าจอครับซึ่งในที่นี้เราแสดงผลตัวสกอร์ขึ้นมานะครับ
อืม คือคะแนนของเรานั่นเอง
ใช่แล้วครับ ต่อไปจะเป็น void de it ซึ่งเราไม่ได้ใช้
ค่ะ
ต่อไปที่สำคัญที่สุดก็คือ
in main
int main ที่เป็นฟังก์ชันหลักของเราก็จะเรียกฟังก์ชันต่างๆ ที่ได้กล่าวถึงผ่านมาแล้วครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดนิดนึง